ตอนนี้กำลังว่อนกับการเลือกทุเรียน
เหลือสามลูกไม่เอาไปด้วยนะ
อ๋ออันนี้สามลูกเนี่ย
ใช่ ยายอาเรีย เหลือสามลูกไม่เอาไปด้วย
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยสามสิบ
หมายถึงรวมแล้ว
อันไหนใหญ่กว่ากัน อันนี้ห้าสี่หกอันนี้สี่สี่สอง อันนี้ห่อเลย
เอง มังคุดดีพี่เอาสามโลร้อยมาเลย
ดีเลยมันยังไม่ยังไม่ยังสุกเท่าไหร่มั้งนี่
โอ้ดีดีเธออยากจะได้ดำมาดีกินสามโลทิ้งแม่งเจ็ดโลแบบเนี้ยดีสะใจ
โอ้โห
สะใจ
ยังไงครับ
โอ้กาแฟอร่อยนะครับผม สามแยกคอฟฟี่ครับ หรือแยกคอฟฟี่เหรอพี่เออสามแยกมันสี่แยกคอฟฟี่
ไอเราก็มองไอ้มันสามแยกตรงไหนวะ ก็ตอนนี้มาแวะซื้อทุเรียนครับ
แต่อันนี้ร้อยสามมันจะเป็นกะหรี่
นี่ร้านดาทุเรียนสดครับ ก็ห่างจากที่พักมาไม่เท่าไหร่จะอยู่ อยู่ริมทางครับอยู่ริมทาง โอ้ยนี่นี่เจอ อันนี้อันนี้ทุเรียนพันหนามน้อย
ทุเรียนน้ำน้ำสั้น
อันนี้เป็นทุเรียนหนามสั้นครับ โอ้โห กำลังหอมเลย
สุกคาต้นเลย
วันนี้สุกคาต้นเลยเนาะ
นี่เนื้อหนาดีนะพันทองประเสริฐ
นี่ขนุน อันนี้เป็นขนุนนะครับ
ทองประเสริฐ
เนี่ยอันนี้ก็สุกแล้วครับสุกคาต้น
มันดก เล็ก
ก็มาดูทุเรียนไปฝาก ไปฝากเพื่อนฝากคนทางบ้าน
ตัวนี้ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ ร้อยเจ็ดสิบบาท
กินได้เลยลูกนะ กินได้เลยโลเท่าไหร่พี่
โอ้พี่
โอ้โอ้
เอาตัวนี้เท่าไหร่น้องลองดูข้างนี้
สี่โลนิดนิด สี่ห้าโล
เท่าไหร่
สี่โลครึ่งกับห้าโลนะ
ดูดูดิสี่โลเท่าไหร่สี่โลเท่าไหร่
สี่โล
เป็นเท่าไหร่ราคาเป็นราคา คู่เจ็ดร้อยกับแปดร้อย
แต่มันได้ห้าภูนะ หนึ่งสอง
ใหญ่สะใจมาก โอ้ยตอนนั้นที่ว่าไปกินตรงน้ำตกผิวก็ราคานี้แหละถ้าเกิดว่ามันมันไม่เสียไปภูนึงนะ ก็อยู่ราคานี้แหละ
เนื้อเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้มันขึ้นอีกแล้ว ตอนนี้ราคาขึ้น
เนี่ยแต่อันนี้ไม่แพงนะอันนี้เป็นทุเรียนหนามสั้นอันนี้ไม่แพง
ลูกละร้อยเนี่ยไปได้
อันนี้ลูกละร้อยเนี่ย นี่เป็นทุเรียนหนามสั้นลูกละร้อย ให้ว่าไปนะครับ อันนี้ก็อันนี้สุกคาต้นแล้ว
มันมีร้อยสามสิบร้อยห้าสิบ
อันนี้ลูกยาวเนื้อดี เนื้อเยอะ
เนี่ย เนี่ยถ้าเรามาซื้อตามสวนเห็นไหม ทางสวนเขาจะเหลือปิงไว้ให้เราดู สมมุติว่าเราซื้อกลับไปที่บ้านเนี่ย เราก็ยกปิง เพราะมันมันยังไม่สุกแน่นอนมันเป็นทุเรียนแบบหนามนะแบบนี้แต่ถ้ามันสุกปุ๊บถ้าเราจับปุ๊บปิงหลุด เราผ่ากินได้เลย ใช่ไหมครับ ป้าใช่ไหม เนี่ยถ้าเหลือปิงเนี่ยถ้าเกิดมันสุกถ้าเราจับปิงหลุดก็คือกินได้เลย
แล้วก็ซื้อว่าลูกค้าเขาไม่กินเองถ้าพี่กินเองพี่เอาอยู่ เพราะว่า
อย่างเนี้ยคิดเจ็ดร้อยนะ
เจ็ดร้อยวะ ตัวนี้เท่าไหร่เนาะ
ฮะ กี่โลแม่ สามโลเท่าไหร่
สามโลหก
สามโลแปดเออ
สามโลแปด
เท่าไหร่เนาะ
เลือกกันใหญ่เลยอันนี้เลือกกันใหญ่เลย
อันนี้เขาจะเอาละเอาละ
อุ้ยดิแบบเนี้ยภูแบบนี้ภูสวยเนี่ยเพราะลูกมันเสมอเนี่ย
เอาแบบไหนอะ เนี่ย เนี่ยอันนี้ล่ะเนี่ย
ภูมันเสมอ
โอ้กูจะกลับกล้องทำไม
โอเค
เอาเอาแบบไหนครับเลือกเลยนะครับ
ก็จอดเพราะว่านี่มันเป็นของสวนเขาเลยไง
ใช่ไหมคุณโอนไปแล้วจ่ายเรียบร้อยแล้ว
นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้ เนี่ยมาเลือกดูเอาเนี่ย อันเนี้ยอันนี้แบบหามเนี่ย
ไม่เผื่อจะซื้อเผื่อเขาจะราคาเล็กๆ เจ๊ต่อยเจ๊ต่อยมันมีราคาแบบพอกินอ่ะเจ๊มันมีร้อยสามสิบเอาแบบไม่สวย
เนี่ย ตอนนี้กำลังง่วนกับการเลือกทุเรียน
เหลือสามลูกไม่เอาไปด้วยนะ
สามลูกนี่ เพราะอันนี้สามลูกเนี่ย
อ๋อเยอาเรีย
เออเดี๋ยวค่อยมารวมกันเดี๋ยวค่อยมารวมกัน
เหลือสามลูกไม่เอาไปด้วย
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยสามสิบ
หมายถึงรวมแล้ว
อันไหนใหญ่กว่ากัน อันนี้ห้าสี่หกอันนี้สี่สี่สอง
สามลูกเลย
อันนี้ห่อเลย
พอเลยเนาะ เดี๋ยวพี่โอนจ่าย
เขียนให้หมด ของเรามีแค่สองลูกเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้ ให้ ให้ไอลินอันนี้ไอ้ ใจแจงจะเอาไหม
จ่ายเลยปุ๊
เอาโทรถาม
ต้องเก็บไว้ต้องเอาเข้าบ้านไม่ได้เลย ต้องมัดไว้ <laughs> จะอ้วนอะไรกันนะ
เอาใส่รถนี่ไปก่อนก็ได้รถ
ไม่ไม่เป็นไรอยู่ข้างหลัง
เออไม่เอาใส่ใส่คันนี้ไปก็ได้
แจง
เพราะว่ากลิ่นมันจะไม่รบกวนไงเวลาไปจอดไปอะไร
แจงเอาไหม มันก็ เดี๋ยวพี่จะเอาให้ลูกดูเลย ฮะ อันนี้อ่ะมันร้อย ลูกก็ร้อยสามสิบ
ลูกก็ส่งให้ส่งให้ดูถูกใจลูกไหนก็เอา
เออโลโลละร้อยสามสิบ เนี่ย เนี่ย อันนี้โลละร้อยสามสิบ อันนี้โลละร้อยห้าสิบ แกงจะเอาแบบไหน ฮะ
เหลือสามลูกเองนะ เนื้อดีนั่นน่ะ
ไหนไหนเนื้อดี
ใช่เหรออืม มันเป็นแค่รังไอ้นี่เฉย
แกงเอานี่ไหมล่ะ
ฮะ
แกจะเอาแบบไหนอะ มานี่มันมีร้อยสามสิบ
เนี่ยร้อยสามสิบมันเหลืออยู่แค่นี้ฟัง
แล้วก็ร้อยห้าสิบ
เอาแล้วหายากแล้วนะ
ร้อยสามสิบน่ะเหลืออยู่ข้างล่างสองข้างบนน่ะร้อยห้าสิบ
อีลูกหนึ่ง พอแล้ว
นะเหลือลูกเดียวแล้วร้อยสามสิบอ่ะข้างบนเนี่ยร้อยห้าสิบถ้าจะสวยๆอ่ะ มันหาไม่มีหรอกมั้ง
โอ้ย ไม่มีดอกนะ
เออลูกนึงอย่างน้อยก็สามโลแล้ว
เออ
ลูกละโลสองโลไม่น่าจะมีหรอก
มีไหม
เนี่ยไม่งั้นก็ดูลูกน้อยเนี่ย อันนี้อันนี้น่าจะได้อยู่สองโลเนี่ยสองโลกว่าเลยซ้ำเนี่ย
ร้อยสามสิบเหลือลูกเหลือลูกเดียว
อันนี้มันร้อยห้าสิบนะ อันนี้ใช่ไหม
มิดดูดูเตียงก่อนว่าเอาอันนี้ไหม
อันนี้โลละร้อยห้าสิบนะ ร้อยห้าสิบ
แต่ต้องไปชั่งกิโลไปชั่ง
ต้องไปชั่งก่อน เดี๋ยวไปชั่งดู ก็ เพื่อนๆฝากซื้อ เอาสองโลไม่ถึงสองโลดีซ้ำ เอาเนี่ยสามร้อยเอาลูกเนี่ย เอาดูดูดู
อันนี้ร้อยอันนี้ลูกก็
เนี่ยประมาณ น่าจะสามร้อยนะโลละร้อยห้าสิบอันนี้เกือบสองโลกับดูข้างล่างไปแล้วเนาะ เออ อันนี้ตากล้องที่ไม่ได้เรื่องคนหนึ่ง
อันนี้ของ
ใช้เวลาซื้อทุเรียน
งงอะไรเนี่ย
ใช้เวลาซื้อทุเรียนอยู่ที่นี่เกือบชั่วโมง
สองโมง สองชั่วโมง
อ่ะ ก็ซื้อของฝากทุเรียนนะครับไปฝากเพื่อนพ้อง หรือของที่เขาฝากซื้อนะครับก็ได้แล้ว กลับแหละที่นี่
ยาวเลย
ยาวเลยที่นี่กลับบ้านเลย
จริงอะไร
ตอนนี้ขา ขากลับเรา เราจะกลับบ้านพอดีมันจะผ่า
โทรศัพท์
แต่ยิบโทรศัพท์แต่ละทีก็ถามหาแค่อยู่ไหนโทรศัพท์
จะมีเครื่องบินไม่รู้จะบินขึ้นหรือบินลง
ไหนเครื่องบิน
เดี๋ยวกำลังมาเพราะว่าถ้าเขากักรถแบบนี้เพราะว่าสนามบินนะมันผ่านถนนไง
ใช่นี่
ก็
นู่นมั้ง
มันมันเป็นเครื่องบินเล็กไม่รู้ว่าจะบินขึ้นหรือบินลง
เปิดกระจก
เปิดกระจกเลย อย่าไปกดปุ่มไม่มีกดปุ่ม
กำลังมาถ่ายค่ะ
เร็ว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 กดถ่ายยัง
ยังยัง
กดถ่ายก่อน
เอากระจกลง
บินมาแล้วจ้ามา
เครื่องบินมาแล้ว
มาแล้วจ้าผ่านมาเลยจ้า
ถ่ายเลย
ไม่ทัน
ถ่ายมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าแต่ไม่ช่วย ไม่ได้ทันนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวลงความแล้วเข้าโทรศัพท์เดี๋ยวส่งให้
ได้นิดเดียวเมื่อกี้ได้นิดเดียว
ได้ไหมไม่ได้หรอก
เขาบินเร็วมาก
โอ้ตอนแรกนึกว่ามีด่าน ที่ไหนได้เครื่องบินกำลังขึ้นเขาก็เลยมากักรถไว้
เขาบินเพื่ออะไร
มันเป็นเครื่องบินเล็กไง
บินดูวิว
อย่าโดนถ้าถ้าถ้าลงไปแล้วส่งให้ไม่ได้เลย
ในบ้านมาแวะร้านของฝาก อ้าวไปทางไหนกันหมดแล้ว ลงมากันแวบๆไปเนี่ยโบ๊ทนู่นนู่นนู่น
ร้อยนะคะปลาดูของปลามันสามแพ็คร้อยนะคะดูก่อนได้นะจ๊ะ
จอดรถแป๊บเดียวไปทาง นู่นไปนู่นกันแล้ว
อันไหนยังไม่หมดยังไม่ต้องเติมมาเนอะ
มันก็ว่ายเนี่ย เออมันก็มันก็ว่ายแหละ
มาดูทุเรียน
ลูกสาวไอ้จัวเรียนอยู่
กินกับปอย
เรียนค่ะ
อืมโอ้ก้านยาวเลย
ยี่สิบกว่าแล้วอ่ะ ไอ้ช่วงนี้ห้าสิบกว่า
ออกมานี่เลยเนาะ
พี่สาวดูซิติดกับยายแก่
เฮ้ย ท้องท้อง
ยายแก่ มันติดกับยายแก่
นี่
ให้เช่า
นวลทองจันทร์ค่ะ
มีไหมเช่า
นนทองจันทร์ขายยังไงอ่ะ
โลละร้อยแปดสิบค่ะ
วันนั้นกินอันเนี้ยโคตรอร่อย
ไม่ใช่ไม่ของขาย
ลูกละโลนิด
อุ๊ยอร่อยดี อร่อยกว่าหมอนอีก
จริง
ทุกแล้วใช่ไหม
สุกมีค่ะ ลองสักลูกไหม กินเลยปะ
ใจก็อยากกินเลยอ่ะ
หรือจะกินพรุ่งนี้อ่ะกินเลยเนาะ ลองชิมก่อน
นี่เท่าไหร่
อันนี้แปดขีดเอง
แปดขีดเองไม่ถึงโล
ดูเลยร้อยแปด กิโลลูก
แปดขีดแปดขีด
ไปแล้วกูมันกดตัวเลขนะ
เนี่ย
แกะเลยเนาะ
แกะเลยจ้ะ คือกินแล้วติดใจ
ใช่ใช่พี่
คือมันมันหวานมันอร่อยกว่า
ร้อยสี่สี่แหนเลย
เนี่ย
เอาตังค์เจ้าของจ่ายเด้อเดี๋ยวเขาจะไปดู
คือ
พี่สงสัยงวดนี้ถ้าเล่นหวยหนูจะเล่นหนึ่งสี่สี่ แต่เช้าเนี่ยแปดจุดแล้วหนูก็จุดไม่เป็นพี่อายุเจ็ดสิบสองใช่ปะหนูว่าเฮ้ยอีเหี้ยโลร้อยแปดสิบแล้วกูจะไปกดตรงไหนเงินมันจะยังไงวะเนี่ยมันก็บอกแม่แม่จะกดตัวนี้ก่อน แล้วก็แม่กดตัวนี้แล้วแม่ก็ไปคูณ เอ่อร้อยแปดสิบบอกเหี้ยมึงสอนกูนี่นะอับอายขายหน้าเนี่ยร้อยสี่สิบสิบกว่าลูกแล้วไอ้หนึ่งสี่สี่เนี่ยจริงๆไม่โกหก
สองร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยคิดสองร้อยเนี่ยเดี๋ยวขายสองร้อยห้าสิบแล้วตัวเอง มังคุดดีพี่เอาสามโลร้อยมาเลย
ดีเลยมันยังไม่ยังไม่ยังสุกเท่าไหร่มั้งนี่
โอ้ดีดีเธออยากจะได้ดำมาดีกินสามโลทิ้งแม่งเจ็ดโลแบบเนี้ยดีสะใจ
โอ้โห
โอ้
สะใจ
ถ้าเราจะซื้อไปกินเราต้องแบบนี้เลยใช่ไหม
พูดก็ไม่เชื่อ ใช่ใช่
เออนี่อันนี้ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่ง
พี่จำพี่จำไว้นะเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดำแล้วเธอเอาดำไปเดี๋ยวก็แข็งแล้วยิ่งโดนลมด้วยพี่
อ๋อ
โอ้นี่เอาเป็น
พี่ไม่มีตังค์ย่อยเหรอจ๊ะพี่จ๋า
ไม่มีเลยครับเหลือแค่นี้แล้วครับแบงค์ย่อยหมดสูตรแล้ว
ตายแล้วเมียให้ใช้น้อยเหลือเกิน
ใช่มีให้ใช้น้อย
เนี่ยดีแล้วจะได้ไม่มีกิ๊กถ้าใช้เยอะมันเสร็จแน่
เนี่ยบอกว่าถ้าแจกแล้วเงินมันจะหมดก็เลยไม่ค่อยให้แจก
นกเดี๋ยวแลกพันหนึ่ง นั่น นก ร้อยสี่สี่ตอนแปดร้อย ทุเรียนไม่มีพี่
ไม่มากินอ่ะปกติมีแต่หมอนทองมีแต่อะไรพอมาลองกิน
โอ้ยพี่อร่อยขายดี
ติดใจ อร่อยมันอร่อยกว่าพวกอันนี้เยอะแยะเลย
อร่อย พี่ดูสีสันมันสิพี่จีวรพระยอมแพ้มันแล้วกันนะ เอามานี่ เอาห้าพันเราก็ตกลง
มาซื้อไอ้นวลทองจันทร์ มันเป็นทุเรียนที่ว่าลูกไม่ใหญ่แต่ว่าเนื้ออร่อยมาก
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูตอนนะห้า ใช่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  ตอนห้าสิบหก
แม่ค้ายังเชียร์เลย
เชียร์พี่
อันนี้คือ
มีอะไรเชียร์ตรงนั้น
เพราะว่า กินมาละมาหลายแบบหลายอย่างแล้วมาเจอมาเจอไอ้นวลทองจันทร์เนี่ยผมติดใจเลยบอกตรง
ใช่ป่ะ เคยทานหรือยังคะ
ไปทานอยู่ที่ชบารีสอร์ทครับ
อ๋อของพี่เฉลิมพลครับนายก
โอ้ย แล้วมัน
อ๋อตรงนั้นมีแล้วเขาขายโลเท่าไหร่ถามจริงพี่
ตอนนั้นไม่ได้คือไปสั่งที่ว่ามันเป็นรวมๆกันอ่ะ
เหรอ
ก็เลยอยากกินลองกินหลายๆอย่าง
อืมอ๋อเฉลิมพลเขาก็มีของร้านพี่แหม่มแล้ว ของพระวังปลาที่เดียว
ว่าใส่ไปเที่ยวเขารีสอร์ทเขาสวยเขามีทำสกายวอล์กใช่
สวยใช่ไหมตอนนี้มีญี่ปุ่นด้วยมีถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวนะคะพี่ขออนุญาตค่ะ สองสามสี่ห้า หก ร้อยสี่สี่ร้อยห้าสิบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
อายาคาเรพี่มีลูกเด็กๆเนี่ยซื้อได้ค่ะเอาไปฝากลูกหลานกุมารได้นะคะของเล่น ห้าสิบบาทเมื่อวานขายได้นะสตอห้าสิบ
ไปเดินดูจุดอื่นกัน นี่ได้มาก็ไม่รอช้า สโลเลย อืม อร่อย
พี่ปะ พี่ชอบเลยแบบนั้นนะแต่ผมชอบแบบนี้นะ ตัวนั้นนะมันกึ่งแบบยังไม่สุกเท่าไหร่ไงมันจะด้านไง นี่ถ้าเป็นแบบตัวนั้นนะสองร้อย ตัวนี้สวย ตัวนี้ยังมีแต่ว่าก็ ตัวนั้นน่ะสวยสุดเพียงแผ่นไม่รู้ว่าเท่าไหร่
เอาใช่ไหม สองวันจ้ะ
ตัวนี้ไม่มีดิบใช่ไหมแม่ เอาตัวนี้แล้วกันเอาทุเรียนไว้กินดีกว่า ทุเรียนมันของแพง <laughs> ไปกินเองดีกว่า
มังคุดใช่ไหม
เออบางคนไปฝากญาติแล้วกันนะแม่ ตัวนี้มันสวยด้วยดูนะ โอเคนะพี่
โหหนักไหมครับหนักไหมครับ เห็ดคือเนาะ ก็มาซื้อทุเรียน เพื่อนฝากซื้อ เดี๋ยวจัดเลยเดี๋ยวจัดเลย
ยายชิดก็ซื้อมาเหมือนกัน เอา ให้ซื้อเลมาด้วย เหรอ ยาย ยาย ขอตรงนี้ ซื้อเลจากตรงไหนอ่ะ
ว้าวดูกิน แม่เจ้า
โอ้หกเลอะเทอะเลยอะ
อะไรมันไม่เรียกว่าหกมันเรียกว่าหล่น น่าจะยากเนาะ
ยุชนะ
อะไร
ยุชนะเลย หอมยัง
Let's go.
พร้อมยัง
ยัง
ของกินอะพร้อมแล้ว
เอาออกจากถุงน้ำ
แม่หนูยังไม่พร้อม
ก็มาแวะร้านของฝาก
โอ้ใช่
ก่อนที่จะเดินทางกลับอย่างเป็นทางการ
เนาะ ใช่หลายปีแล้วนะเนาะ
อ่า
แค่นั้นแหละ ไม่มีใครคัดคอใครเลย
นั่นเลยแบบนี้ค่อนชั่ว
เออ
แล้วก็แล้วก็ไปหาอีกเกิดขึ้นคอ
เงินมีไว้ใช้นะครับ
ไม่มีใครคัดใครเลยนะ
เอา
ดูแล้ว
ป้าไอ
นี่เด้อยายจิตกินกินอะไรก็กินเลย
หมุนกระจกขึ้นนะ
ดูแล้ว
แรงใครแรงมันเลยทีเนี้ย ไปออกเดินทาง
ขอถ่ายรูปได้ไหมล่ะหนูจะถ่าย
เอาของพี่ดิวถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวให้พี่ดิวส่งไปให้
จ้า วิวสวยงามมากเลยทุกคน วิวข้างทางจ้า ข้างทางสวยบนภูเขาจะมีหมอกจากทุกคน อ่ะ หมอกเต็มเลยจ้าเหมือนเมฆแต่ไม่ใช่เมฆจ้าหมอกจ้า
น่าจะฝนตกมัน
ประตูหรือเปล่า
ไหนไม่ใช่แหละเป็นวัด
วัด นั้นเป็นวัดเขาชะกัน
ไม่ก่อนวัด ตอนนั้นที่เราอยากจะแวะไงแต่เราไม่ ไม่ก่อน
มากับแม่ถือแม่ถือไม่อยากไปไหนแล้วถ้ากลับ
ไม่ก่อน อันนั้นประตูล็อกหรือเปล่า อยู่ไหนอะวะ
เนี่ยถ้าถ้าไปก็ น่าจะ adventure หน่อย ต้องมีการได้เข้าถ้ำกันบ้าง น่าจะมีถ้ำเยอะเลยอะ
อันนี้ก้อนหินสวยมากเลย โอ้นั่นไงทาง นี่
วัดรัตนคีรี ระหว่างทางก็แวะพักนะแวะพักแข้งพักขา ก็มีเจอร้านกาแฟ แต่งร้านแบบวินเทจดีนะฮะก็เลย แวะกินกาแฟสั่งกาแฟกิน
หมาหนึ่งตัวตรงนี้ก็หนึ่งตัวนู่น
อ๋อมาจากไหนครับ มา
มาไกล
โอ้มาไกลมาจากไหนแล้วถามว่ามาจากไหนไม่ได้ถามว่ามาใกล้หรือมาไกล
เอา จะรู้ไปเฮ็ดหยังล่ะ
เอาก็อยากหู้ตัวเนาะ
ฮะ ฮะเรื่องของเฮาตัวคืออยากฮู้แท้
โอ้
ฮะ
<laughs>
เฮา
โอ้
เฮาอยากมาเฮาสิมาจากไสกับเรื่องของเฮา
ไข่มันเสียไปใส่แล้วว่าสิดีดไข่มันอยู่
ฮะ เฮาสิแวะมากิน coffee แยก coffee เฉยๆคืออยากถามเฮาแท้
โอ้ไข่หาย
หือ ห่วยเฮาเอาไปฝากหมอแล้วอันเนี้ย
โอ้หมอชิมักคักเนาะไข่สุนี่
เออ เฮายังบ่ถามเรื่องของโตเลยว่าโตที่ไปไส
เอาแล้วถามว่า
กินข้าวกับหยังมื้อแลงเนี่ย
บ่ได้ถามว่า
หือ
ถามว่ามาจะใสอยากฮู้บ่ได้ถามว่ามาไกล
คืออยากฮู้แท้ สารแหน่แท้ เอาตัวเองให้รอดซะก่อน
แลบลิ้นใส่หยังนี่เดี๋ยวตีปากเนี่ย
ว้าย เลยเฮ้ยบ่เหี่ยวเลยเฮาเสียเวลามาถามว่า มาจากไส
ถึงไงมันก็เยี่ยวไม่ได้อยู่ดีไอ้นั่นน่ะพุ่งเหลาออกมาแต่นุ่น
เฮ้ย
ถามได้แม่น่ะสีดำน่ะมาจากไส
เว้ย มันได้ใส่นี่
เออ
บักกันนี่
โอ้
พอมันเห็น
มื้อนี้เลี้ยง เดี๋ยวเลี้ยงกาแฟ
ผี
ผู้โดยสาร อันนี้มีตังเหลืออยู่ สองร้อยกว่าบาท
ห้าสิบแปดบาท มีตังเหลืออยู่ห้าสิบแปดบาทเลย
<laughs> เดี๋ยวสแกนจ่ายไม่เข้าเลย <laughs> ยังไงครับ
โอ้กาแฟอร่อยนะครับผม สามแยก Coffee ครับ หรือแยก Coffee ล่ะพี่เออสามแยกมันสี่แยก Coffee
ไอเราก็มองให้มันสามแยกตรงไหนวะ
โอ้จักรยานน้องไปได้มาจากไหนเนาะ หายากนะนี่น้อง
ใคร
ลง
ตอนนี้เดี๋ยว
อืม
ออกเดินทางกันต่อนะครับหลังจากที่มาแวะพัก
นี่จะตลอด
รถพักรถ
ไป
แวะดื่มกาแฟชาเขียวนะครับ นี่ก็เป็นร้านกาแฟสดที่อยู่ริมทาง
เออแล้วก็จอดแล้วก็เอากุ้งออก
ตรงสี่แยก
เอาบักหามึงเก้าอี้ยังไม่กิน
อะไร บ้านหนองขี้เห็นนะครับหนองขี้เห็น หนองขี้เห็น ไอ้ตำบลโคกสีทองครับ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว เก้าอี้อะไร
นี่ไง
อ้าว
น้องเขาก็ตกใจเอ้ยกินกาแฟแล้วจะกินเก้าอี้ด้วยไงวะเปล่า
อ๋อถ้านั่งของร้านเขามันจะพังไง <laughs> ไปเดินทางกันต่อ รีบกดรีบกด
พักกับว่าจะหาได้
รีบกด วิดีโอเออ
เข้าอุโมงค์แล้วจ้า กลับบ้านเรา
นะทาน
เข้าอุโมงค์กลับบ้านเรากันจ้า
เป็นอุโมงค์ทับลาน
กี่โมงวะซ่า
โอ้ยมืดตึ๊บเลย <laughs> เหมือนไฟมันดับปกติมันจะมีไฟ
อุโมงค์ทับลาน ทับลานนี่สิ
ทับลาน อุโมงค์ทับลาน
กำลังแสง
ทำไมไม่ขาย
ว่าใครไปตะกี้ ไม่ยากหรือตะกี้จีน เชื่อเขา
วาย
ควาย
กระทิงกระทิง
ควาย
กระทิง
กระทิงกระทิง
อ๋อ
ข้างๆนี้เป็นรูปกระทิง
อันนี้ควายแน่นอน
กระทิงลูกไม่ใช่ควาย
มันเลยมาได้ยาย
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มันจะจอดได้ มันไม่เห็น
เนี่ยมันยังมีอีกสองตัวเนี่ย
นี่ฮะ
อันนี้มันคือที่ไหนเนี่ย ทำไมมันถึงมีเยอะ
มันเป็นป่าแล้ว
ทับลาน ตอนนี้มันเป็นเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน
คอปลานภูเขาลูกนั้นมีใครเคยขึ้นไปไหม
ไม่รู้พ่อไม่เคยไปสืบถาม
เดี๋ยวหนูจะทำเครื่องยนต์แบบไททันอะที่มันมีสลิงขึ้นไปอะจะไปหาทำแล้วก็ไปก้อก้อก้อขึ้นเขาแบบ
แต่ยอดนั้นคงไม่ต้องขึ้นไปแล้วพ่อหลับตาเอานิ้วจิ้มเอา ถึงแล้ว
ไม่ถึง
นี่พ่อเอานิ้วจิ้มอยู่ หลับตาข้าง
หนูจิ้มได้
พี่น้อง พี่ พี่น้องยายดาวอยู่แถวเนี่ย พี่น้องผัวเก่า
โรงเรียนร่มเกล้า ร่มเกล้าร่มศิลป์ ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาถึงบ้านโดยสวัสดีรูปนะ สวัสดีรูปสวัสดิภาพ คราวนี้ก็เหลือเคลียร์ ของลงรถ เอ้า เจ๋ง โอ้เรียกชื่อมึงขู่กันเลยเนาะ
เอาหัวมันได้
อ่ะเจ๋ง เจ๋ง อ้าวมาหันหนีทำไมไม่เอา อ้าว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  อ้าว มาเงี้ยวเงี้ยวอะไรแล้ว เฮ้ยคุยด้วยดีๆอย่ามีปัญหานะเจ๋งนะ เจ๋งอย่ามีปัญหานะเจ๋งนะ มึงเห็นค้อนบ่เนี่ยอยู่ในมือกูเนี่ย เจ๋ง เจ๋ง ไม่เอา ไม่ก้าวร้าวนะเจ๋งนะ เจ๋งเจ๋งไม่ก้าวร้าวนะ เฮ้ยเป็นแมวก้าวร้าวตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮะ โอ้ย ไปเลยกลับบ้านมึงเลย นี่ ถึงบ้านโดยสวัสดิรูปนะครับก็เอ้ยสวัสดิภาพ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลำลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ